จริงๆเหรอ
ข้ายังไม่รู้เลยเนี่ยเจ้าด้า
ดิเมื่อเขากลายเป็นปอบ
ข้ายังคุยกับข้าเลยเมื่อกี้เจ้าด้า
แล้วแล้วทำไมตอนนี้แกเขาไม่คุยแล้วล่ะ
ข้าไม่รู้เหมือนกันเจ้าด้า อุ้ยเจ้าด้า
เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง เชื่อยางมืดเนี่ยดูดิ
เจ้าด้าต้องทำยังไงเนี่ยเจ้าด้า ดิมือ ดิมือเป็นไรดิมือ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
ดิมือเฮ้ย
อ๋อ โอ้ย
เฮ้ย
ดิมือช่วยก่อนดิมือดิมือจะทำอะไรเจ้าด้า
กลับสวัสดีครับผม <coughs> ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆก็กลับสวัสดีนะลุงป้านาแล้วก็ พี เอฟ ซี ที่เคารพรักเนี่ยทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ๆก็สำหรับวันนี้นะพี่ๆนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพี่ๆก็สืบเนื่องจากอ่า อ่าที่ผมเนี่ยได้ไปเจอกับอ่าหมอผีเนาะหมอผี แห่งเมืองลับแลนะ ที่ผมเนี่ยได้ไปเจอมานะที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะมัดดิมือเนี่ยไว้ยังหน้าเมืองลับแลนะพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวผมเนี่ย จะเข้าไปดูอาการดิมือหน่อยพี่ๆว่ามันกำเริบหรือว่ามันอะไรยังไงเนี่ยขนาดไหนแล้วนะพี่พี เอฟ ซี นะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าไปแล้วพี่ๆแล้วจะดูหน่อยว่าดิมือเนี่ยยัง อ่าเป็นยังไงบ้างนะไอ้หมอผีคนนั้นมันจะทำอะไรยังไงบ้างนะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปพี่ฝาก พี เอฟ ซี เนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆนะให้ผมเดินทางไปให้ถึงยังจุดหมายปลายทางของผมด้วยนะครับพี่พี เอฟ ซี ไปไปกันเลยดีกว่าไป ก็โอเคนะครับพี่ๆตอนนี้ น้องด้านเนี่ยกำลังอ๋อ เดินทาง นะครับพี่พี เอฟ ซี ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่า อ๋อ สำหรับวันนี้เนี่ย พี่ๆจะพา พี่พี เอฟ ซี เนี่ย ทุกๆท่านเนี่ยนะ พาไปหาดิมือกันนะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย ดิมือแกเนี่ย เป็นอะไรยังไงบ้างแล้วก็ไม่รู้นะพี่ๆตอนนี้ผมต้องอ่า ต้องการที่จะเจอตัวดิมือเนี่ยให้ไวที่สุดนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกระแส เยอะมากเลยมี พี เอฟ ซี บอกว่าเออ ด้าลืมไปหรือเปล่าว่าเขาจะจับดิมือไปเป็นทาสเนี่ย ผมเนี่ย เหมือนว่าเพิ่งจะมารู้ตัวว่าเออผมตัดสินใจอะไรพลาดไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้ถ้าวันนี้ผมเจอไอ้หมอผีคนนั้นเนี่ย ถ้าต้องปะทะเนี่ย ผมก็จำเป็นที่ จะต้องปะทะนะครับพี่พี เอฟ ซี นะ ก็หวังให้เราเข้าใจกันด้วยนะครับพี่พี เอฟ ซี นะก็ให้เรารู้ไว้ด้วยนะว่าศึกครั้งนี้เนี่ยถ้าให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ยได้รู้นะว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนนะครับพี่พี เอฟ ซี ให้รู้ไว้เลยนะครับว่าไอ้หมอผีตัวนั้นเนี่ยมันได้เริ่มก่อนนะสำหรับสิ่งที่นี้ที่ครั้งนี้เนี่ยที่มันได้ทำเอาไว้นะครับพี่ๆนะว่าวันนี้เนี่ยผมตั้งตั้งใจที่ จะมาจัดการมันเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับพี่ๆให้รู้ดำรู้แดงไปเลยนะว่า อะไรที่ควรจะสะสางไปให้ จบสิ้นกันสักทีหนึ่งนะครับพี่ๆถ้ายังไงเนี่ย ถ้าได้เจอมันเนี่ย ผมก็ ต้องบอกไว้เลยนะว่า มันไม่ง่ายนะครับสำหรับ อ่าครั้งนี้ที่ผมจะไปจัดการกับมันนะ มันไม่ง่ายก็จริงแต่ว่าผมต้องจัดการกับมันให้เด็ดขาดนะไม่งั้นเนี่ยไอ้หมอผีคนนี้เนี่ยมันก็จะได้ใจไปเรื่อยๆนะถ้าเราไม่ทำให้มันเข็ดให้มันอ่า ไม่ทำให้มันเข็ดสักทีนึงนะมันก็ได้ใจนะมันก็คงจะทำต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ไม่รู้นะว่ามันเป็นคนดีหรือไม่ดีแต่ว่าคือบางทีผมก็มองว่ามัน อ่าเป็นความจริงนะสิ่งที่มันพูดแต่บางทีผมก็มองว่ามันไม่เป็นความจริงหรือเปล่า กับสิ่งที่มันพูดเนี่ย คือตอนนี้ผมมองเป็นสองแง่สองมุมไงพี่พี่ พี่พี เอฟ ซี หลายๆคนก็ น่าจะ เข้าใจผมนะครับ แต่ น่าจะมีบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจผมนะ ไม่เป็นไรนะพี่ๆนะ เดี๋ยว ดูกันนะว่าเราจะเจอกับ อ่าดิมือในสภาพยังไงนะแต่ผมหวังว่าไม่ให้ดิมือเนี่ยเป็นอะไรมากนะครับพี่ๆนะ เพราะเราก็เป็นห่วงดิมือเนี่ยอย่างมากเลยนะไม่อยากให้แกเนี่ยเป็นอะไรมากมายนะ สำหรับดิมือนะ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเร่งฝีเท้านะพี่ๆนะ ไปให้ถึงโดยเร็วไวเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ผมอาจจะพลาดอะไรไปในชีวิตบางอย่างก็ได้นะพี่ๆนะ โอ้ พี่ๆตอนนี้ผมเนี่ยเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะ พี่ๆครับตอนนี้เหมือนผมจะได้ยินเสียงใครไม่รู้ มันดังมาจากฝั่งนู้น ใครวะ ใครอะ
ไปดิมือ
เฮ้ย นั่นมันมืดนี่วะ เฮ้ยมืด
อะไรจะได้ เอา ไปดิมือไปหาเจ้าด้ากัน
เฮ้ย ไอ้มืด
อะไรจะได้
เอ็มไปเอาตัวดิมืดออกมาได้ยังไง
ก็เขาเจออยู่เหมือนลับแลเขาก็แก้เชือกมาเนี่ยเจ้าด้า เนี่ย
ก็ใช่ไงดิมือโดนมัดอยู่นะเมืองลับแลไม่ใช่หรอ
ใช่ ไปดิจะได้ไปคุยกันนู่นเลยจะได้
เฮ้ย
ไปดิมือ
มามืดมา
เนี่ยหมอผีบอกว่าเข้าเบนปอบอะไรไม่รู้จะได้ข้าเพิ่งรู้เนี่ย
เฮ้ยแล้วเองเอาตัว ออกมาจากหมอไอ้หมอผีคนนั้นได้ไงวะตัวมันเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ข้าไม่กลัวจะได้ข้าลงกระทะปุ๊บข้าดึงเชือกนี้ออกได้เลยจะได้
นั่นมันเชือกลงอาคมเลยนะ
เนี่ยจะได้ ข้าท่องกระทะใส่อีกเชือกเนี่ยข้าก็เลยดึงออกมาได้จะได้ ไปดิมือ
เฮ้ยมืด เฮ้ย มืดเองไม่รู้จริงๆเหรอ
ข้ายังไม่รู้เลยเนี่ยจะได้
ดีเมื่อเขากลายเป็นปอบ
ข้ายังคุยกับข้าเลยเมื่อกี้จะได้
แล้วแล้วทำไมตอนนี้แกเขาไม่คุยแล้วล่ะ
ข้าไม่รู้เหมือนกันจะได้ อุ้ยจะได้
เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง เชื่อยางมืดเนี่ยดูดิ
จะได้ต้องทำยังไงเนี่ยจะได้ ดิมือ ดิมือเป็นไรดิมือ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
ดีมือเฮ้ย
อ๋อ โอ้ย
เฮ้ย
ดิมือช่วยก่อนดิมือดิมือจะทำอะไรจะได้
มืดมืดมืด เองโอ้เอ้ยเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
ออกห่างได้ออกห่างเลยมืดมืด
ดิมือจะทำอะไรจะได้เนี่ย โอ้ โอ้ อ๋อ จะได้
ห่าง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 ดิมือไว้ก่อน
ช่วยข้าก่อน
ห่างห่างดิมือไว้ก่อน มืด
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้ อาการดิมือเนี่ยกำเริบใหญ่มากๆเลยนะครับพี่ๆตอนนี้นะ
อ๋อจะได้
มืดมืดมืดออกห่างดิมือไว้เลยมืดออกห่างดิมือไว้เลยตอนนี้ไม่ใช่ดิมือคนเดือนแล้วเป็นปอบดิมือแล้วตอนนี้
อ๋อจะได้ต้องเอามานี่ต้องเอาเชือกนี้มัดคุณจะได้
เออรอก่อน รอก่อน อย่าเพิ่งเข้าใกล้ อย่าเพิ่งเข้าใกล้อันตราย พี่ๆครับตอนนี้นะ ดิมือเนี่ยไม่ปกตินะครับพี่ๆนะตอนนี้เป็นปอบน่าจะเต็มตัวแล้วนะ
จะได้เขาว่าต้องใช้กระทะเลยแหละจะได้
ตอนไม่ต้องกลัว ตอนเช้าสายตาไม่ค่อยดีเลยถอยถอยถอย ถอย ถอย
จะได้ที่มือเป็นไรอ่ะ
เป็นไร เป็นไรเองมองขนาดนี้เองยังไม่รู้เหรอ ฮะ ดิมือมันเป็นปอบอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยมือถอย
เฮ้ยจะได้วิ่ง
ถอย ถอย
นี่ยิงมือไปไรยิงมือ
อืม สายตาไม่ค่อยดีสายตาไม่ค่อยดี มืดนี่มืดหนีไปก่อนหนีก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนมืด ตั้งหลักก่อน
จะได้
โอ้ย
ยิงมือไปแล้วจะได้
เฮ้ย เฮ้ย
จะได้วิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยวจังวะ
จะได้เมื่อเราวนก็มาที่เดิมเลยจะได้
ไม่ได้แล้ว อย่าเพิ่งเข้าใกล้ดิมืดเลยเด็ดขาดอย่าเพิ่งเข้าใกล้
ดิมือ นี่บ้านเลยดิมือ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบอก ดูดิ มืดมืดมืด มืด
จะได้เราต้องจับที่มือยังไงเนี่ย
มืด มืดเอาเชือกมา มืดไปล็อกที่มือไว้ก่อนไปล็อกที่มือไว้ ไปล็อกที่มือไว้ล็อกเลยจากด้านหลัง สายตาไม่ค่อยดีตอนเช้าเนี่ย
จะได้เอาเชือกมาเลย
รอรอก่อนเดี๋ยวเราจะมาไว้ต้นนี้แหละมืด
ใช่จะได้
เออเดี๋ยวมาไว้ต้นนี้แหละ
ดิมืออยู่นี่นี่ จะได้เร็วๆ โอ้ย
ไปไหมมึง ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้ขาดแล้ว
เออ ดิมืออยู่นี่นี่
จับจับไว้กับต้นนี้เลยจับไว้กับต้นนี้เลย จับไว้กับต้นนี้
เอามือมาดิ
จับไว้กับต้นนี้
นะ มันไว้เลยเนี่ยมืออยู่นี่
ไปมึง นี่มันเชือกลงลงอาคมของมันด้วย เฮ้ยทำไมมือ มือจับไม่แสบเลยเหรอ
ไม่แสบเลยจะได้ โอ้มาเดี๋ยวเขาจับให้ เขาลืมไปจะได้ เจอแล้วเจอแล้ว
มาเลย มาเลย ดูกันดูกันดูกัน ดูกัน ดูกัน เออ ค่อยๆมือค่อยๆค่อยๆเองใจเย็น เออ มาแน่นๆเลยมาแน่นๆเลย
เดี๋ยวมันจะหลุดออกไปเจอแล้ว
อย่าอย่าไปสงสารมันอย่าไปสงสารมัน
เจอแล้วดิมือจะเป็นอะไรไปไหมเนี่ยเจอแล้ว เขาลงกระทะที่ลูซี่ให้ข้ามาเนี่ยเจอแล้ว
ไม่เป็น ไม่เป็นไรหรอกดีกว่าปล่อยให้ อยู่คนเดียวเนี่ย ดีกว่าปล่อยให้มันมาทำร้ายเราอะมืด
เขาว่าต้องหาวิธีช่วยดิมือแล้วแหละจะได้
พี่ตอนนี้ดิมือเนี่ยอาการกำเริบจัดๆเลยนะพี่ๆนะ ดูดิ รู้สึกว่าเชือกลงอาคมก็จะไม่ไหวสำหรับดิมือแล้วดูดิ
เขาว่าต้องหาอะไรวิธีช่วยดิมือแล้วแหละจะได้
ดูมือดิดูมือดิมือดิ ชุ นี่นะพี่ๆนะ ดูอาการนะปอบกำเริบเลยนะพี่ๆนะ ดูอาการที่แบบว่าสุดๆเลยนะตอนนี้เนี่ย หนักเลยอ่ะผมบอกเลยว่าตอนนี้ที่มือเนี่ยอาการหนักจัดๆเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี
เขาต้องหา ช่วยดิมือแล้วแหละจะได้
ก็ใช่ดิดูดิอาการหนักขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมืดเองมัดเชือกแน่นปะเนี่ย
จะได้มันไม่รู้หรอก
ไม่รู้แน่นะมืด
ไม่รู้หรอก
เชือกลงอาคมในทันรุ่นนี้ แสดงว่าฤทธิ์ ปอบในตัวดิมือเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ดูดิ
จะได้ทำไมดิมือต้องกลับมาเป็นปอบเนี่ยจะได้
ก็พอท่านสิทธิ์ไง ที่ข้าเคยเล่าให้เจ้าฟังอ่ะที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้อ่ะตอนที่ท่านมัจจุราชดำยังอยู่อ่ะ
ข้าจำได้แล้วจะได้
พอไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ดูดิตอนนี้ ดูดิมืด เอ็งสงสารดีมือไหมเนี่ย
สวัสดีจะได้
ถ้าเองสงสารนะเองก็อย่าแก้มันให้ดิมือ ตอนนี้ช่วยหาวิธีที่ช่วยให้ดิมือเนี่ยกลับมาเป็นปกติเถอะ แล้วไอ้คนนั้นไอ้หมอผีคนนั้นใช้หมอผีเมืองลับแลไหมที่ข้าไปเจอตัวใหญ่นู่นน่ะ
ไม่ใช่เจ้าด้า
แล้วมันบอกเป็นหมอผีเมืองลับแลดู เฮ้ย
ไม่ใช่หรอกเจ้าด้า
ไม่ใช่แน่นะ
ใช่ มือรับแรงไม่มีหมอพี่หรอกเจ้าด้า
มันหลอกผมนี่ว่าพี่พี่ โอ้ย เดี๋ยวมืออะไรวะใหญ่เว้ยมือด้วย ถ้าหลุดได้นี่มัน ก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะน้ำมือนะ ดูดิ มือต้องช่วยอะไรดิมือสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยวพี่พอมีของดีอยู่ รอให้ดิมือเหนื่อยก่อน ให้มันดิ้นจนเหนื่อยก่อนเนาะ มันค่อยท่องคาถาจะได้ง่ายๆ ขนาดขนาดเชือกลงอาคมแทบมันจะเอามันไม่อยู่แล้วอะ
อยู่แหละเจ้าด้ามันไม่หลุดง่ายๆหรอก
มือดิมือ ดิมือ ตอนนี้เราเรียกดิมือก็ไม่มีผลแล้วอะ ไม่ใช่ดิมือแล้วอะ
ใช่ บอกมันเขาทั้งตัวเลยมั้งเจ้าด้า
ใช่ดิ อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะมือนะห้ามแก้เชือกให้เด็ดขาดนะ ไม่ใช่เองเห็นว่าดิมือพูดกับเองทำตัวน่าสงสารแล้วเองปล่อยนะ ได้ยินเปล่า
เขาได้ยินเจ้าด้า
มืด เอ็งมานี่ดิ เดี๋ยวพี่มีของอยู่ เดี๋ยวพี่จะจะป้าย ให้หัวดิมืด แต่ว่าเขาจะสลบ ประมาณว่าสลบอ่ะจะหมดสติไป นะดิมือจะหมดสติ เดี๋ยวพี่จะ ทำให้ แล้ว เดี๋ยวเราหาวิธีอื่นกันต่อว่าเราจะทำยังไงดี นะ ตอนนี้เราทำให้นางสงบก่อนเนาะ
ใช่เจ้าด้า ไม่งั้นข้างบนแรงแน่
ตลอด เดี๋ยวมือถือพี่พี่อย่างนี้เลยนะ
เฮ้เลยเจ้าด้า
เดี๋ยว ต้องเอาเนี่ยไป เดี๋ยวไปตรง หัวดิมือหน่อย บอกไป ข้าคงข้าคงช่วยให้แค่ได้แค่ดิ้มมือเนี่ยสโลบไป หมดสติไปสักแป๊บนึงอะ
ดีแล้วแหละเจ้าด้า จะได้ดีมือไม่ต้องทรมานเจ้าด้า
เอายังไงต่อดีวะ
เอาต้องเก็บดิมือไว้แบบนี้แหละเจ้าด้า
นี่คนที่บ้านข้ายังมีคนพอคอย คอยช่วยเหลือได้อยู่ ที่บ้านข้านะ ว่า ข้าจะทำยังไง นี่แหละ ประเด็นอะ
เอากลับก็ ไปยกแหละเจ้าด้าที่มือเนี้ย
หา เดี๋ยวอะไม่มีปัญหาเรา แต่ว่าข้าต้องไปติดต่อ แถวบ้าน
ติดต่อแล้วก็ให้เข้ามานี่เลยได้ไหมเจ้าด้า
ไม่รู้อ่ะมันคงไม่ได้อ่ะเราคงต้องนำดิ้มือกลับไปอ่ะ ไม่งั้นถ้าเราปล่อยยิ่งปล่อยไว้แบบเนี้ยมันจะยิ่งแย่กว่าเดิม เข้าใจว่ามืด
ไปดิเจ้าด้า
ยิ่งปล่อยไว้ยิ่งนานเนี่ย อาการดิ้มือก็ยิ่งแย่กว่าเดิมแย่กว่าเดิมเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาไม่อยู่เอามืด
เพราะว่าต้องหาเชือกแล้วแหละเจ้าด้าเชือกเนี่ย
เออข้ามีคนที่คอย พอจะช่วยดิ้มือได้อยู่ตอนนี้อยู่ในหัวข้าอยู่ มาพี่พี่นะ เดี๋ยวผมต้อง คุยกับพี่แฟรงค์หน่อยนะให้ ไม่ยิงเพชรต้องช่วยแล้วแหละทั้งวันเนี้ย
หาวิธีช่วยเลยแหละเจ้าด้า
ใช่ดิ ร่างกายที่มืออ่อนแอลงหมดแล้วดูดิ มือไม้
เราจะต้องเอาเมล็ดข้าวหอมหอม
ดูมือไม้ดิ
ดูสินะเจ้าด้า
ผอมลงหมดแล้วเนี่ย มืด เหลือแต่เส้นเลือดแล้วอ่ะพี่พี่ดูดิเส้นเลือดขึ้นหมดแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะพากลับบ้านนะพี่ๆนะ ยังไงก็ ต้องทำให้ดิ้มือหายให้เร็วที่สุดไม่งั้นเนี่ยแย่แน่ ไม่งั้นดิ้มือเนี่ยจะแย่นะแน่นะนะพี่พี เอฟ ซี นะ ไปมือเดี๋ยวเราพาดิ้มือกลับกันดีกว่า
เนี่ยไม่รู้หรอกเจ้าด้าเนี่ยเข้ามาไว้แน่แหละ
เออเราพาดิ้มือกลับบ้านก่อนดีกว่าไป แค่แค่เชือกไป
เจ้าด้ามาประคองที่มือหน่อย
อ่ะ